วันนี้ผมจะพามาชม ยางของรถ Subaru นะครับ รถ Subaru คันนี้เนี่ย ใช้ยางของยี่ห้อ Bridgestone นะครับ Bridgestone ก็ Made in Japan เลยครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นยาง Hyper นะครับ Bridgestone Hyper เป็นยางที่ ใช้ได้สมบุกสมบันนะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ และเกาะถนนดีมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นยางนะครับ ส่วนตรงพื้นด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเบอร์ 255 นะครับ ส่วนความหนาของยางก็จะเป็น 55 นะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะครับ ก็คือ 18R คือรัศมีของวงล้อนะครับผม ยางของเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็จะผลิตวันที่สัปดาห์ที่ 12 นะครับ ปี 2023 นะครับ และอีกด้านหนึ่ง ไอ้คำว่า 98V ของเจ้ายาง Subaru คนตัวนี้นะครับ ก็คือว่าสามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้ เด็ดจริงครับ ของเรานี่ใช้ยางเกรดคุณภาพและพรีเมียมเลยครับ อย่าลืมนะครับ เลือกรถคุณภาพต้องเลือกรถ Subaru เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ